พี่น้องชาวราศีมังกรครับในเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด นะครับ ชาวราศีมังกรจะเด่นมากๆในเรื่องของการงานหน้าที่ตำแหน่งใหญ่โตขึ้นและก็รับทรัพย์อย่างมากมายด้วยนะครับนั่นคือโอกาสที่ดีในช่วงนี้สำหรับชาวราศีมังกรนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับยังมีจุดบางจุดที่ไม่ควรมองข้ามและยังต้องระวังเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงมีอะไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีมังกรครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวง คนราศีมังกรในเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็มาบอกเล่าสู่กันฟัง เป็นแนวทางของดวงเพื่อให้ท่านที่สนใจได้รับรู้ ได้มองเห็นโอกาสหรือไม่ก็สร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงจูงใจตัวเอง เพื่อที่จะเดินหน้าท้าทายกับปัญหาและก็มุ่งมั่น เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆนะครับไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ ก็อาจจะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็เป็นไปได้นะครับก็ขอให้ใช้วิจารณญาณเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปปรับใช้เป็นแนวทางชีวิตนะครับ ชาวราศีมังกรคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีมังกรก็มาดูได้เช่นเดียวกันครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงคนราศีมังกรในเดือน กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรในเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางการแก้ไขชีวิตเดินหน้าต่อไปได้อย่างไรมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนะครับคือเรื่องของการงานนะครับหมอฮักได้จัดการแยก ออกมาเป็นหมวดหมู่เพื่อความเข้าใจง่ายในการรับฟังนะครับ เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานเส้นทางการงานจะเป็นอย่างไรเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคืออัศวิน ดาบนะครับ อัศวินดาบคือชาวราศีมังกรจะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานจะเดินทางไกลๆ จะมีเรื่องของการย้ายที่ทำงานย้ายที่อยู่อาศัยเข้ามาในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับและมีเรื่องเร่งด่วนเรื่องที่จะต้องแก้ไขเรื่องที่จะจัดการสะสางปัญหาของการงานตามมาด้วยนะครับคือไม่ได้หยุดนิ่งไม่ได้อยู่เฉยๆและก็มีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงหลายๆด้านนะครับต้องอดทนต้องเข้มแข็งมุ่งมั่นเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าท่านอาจจะต้องมีปัญหาและมีเรื่องต้องสะสางต้องจัดการเข้ามานะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นสเตรงนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในบทบาทของหน้าที่การงานการดำเนินชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะครับสุภาพสตรี ชาวราศีมังกรนะครับท่านก็จะเด่นในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพในเรื่องของการแก้ไขปัญหาและมีความเป็นผู้นำไม่น้อยเหมือนกันนะครับนี่คือบทบาทของชีวิตที่จะเข้มข้นเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันไม่ต่างไปจากสุภาพบุรุษนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการงานนะครับเป็นแปดเหรียญนะครับอ่ามีเรื่องของงานพิเศษเข้ามาไม่น้อยเหมือนกันนะครับงานจ็อบงานฟรีแลนซ์งานที่ทำด้วยทักษะส่วนตัวอาชีพอิสระก็เด่นขึ้นมานะครับคือการเปลี่ยนแปลงหลายๆคนก็อาจจะหมายถึงงานประจำด้วยตำแหน่งงานด้วยอะไรด้วยแต่วันนี้เป็นงานพิเศษงานส่วนตัวอาชีพอิสระก็ยังเด่นเข้ามาด้วยนะครับท่านจะมีโอกาสดีในการที่จะได้แสดงฝีไม้ลายมือตามทักษะตามความรู้ตามความสามารถที่มีเข้ามาในช่วงนี้และก็มีโอกาสในเรื่องของการเงินไม่น้อยตามมาด้วยเช่นเดียวกันครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สองกันนะครับคือเรื่องของสถานะการเงิน ชาวราศีมังกรจะมีการเงินเป็นอย่างไรนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสิบเหรียญ ดีมากนะครับการเงินเด่นสุดๆด้วย มีโอกาสที่ท่านจะได้เจรจาทำธุรกิจแล้วก็คุยนะครับคุยเรื่องการเงินนี่แหละกับองค์กรสถาบันต่างๆได้และผลลัพธ์ดีเยี่ยมด้วยนะครับมีโอกาสที่จะได้เงินจำนวนมากๆเข้ามาบริหารจัดการใช้จ่ายด้วยในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับและภาพรวมการเงินจะได้รับทรัพย์จำนวนมากนะครับมีโอกาสที่ดีในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับเป็นค่าตอบแทนมีกำไรมีรายได้เข้ามามั่นคงในเรื่องของการเงินอย่างมากทีเดียวนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นราชินีไม้เท้านะครับ งานสุภาพสตรีชาวราศีมังกรเด่นควบคู่ไปกับการเงินเด่นควบคู่กันไปกับความมั่นคงของสุภาพบุรุษนะครับไม่แพ้กันนะครับงานก็จะเด่นเงินก็จะดีมีความเชื่อมั่นในตัวเองไม่น้อยเหมือนกันนะครับนี่คือโอกาสที่ดีทั้งเรื่องของงานและการเงินนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามเป็น Lover นะครับ Lover คือเรื่องของความรักเข้ามาในเส้นทางของการเงินด้วยนะครับ ชาวราศีมังกร มีแนวโน้มที่ท่านจะได้ทำเพื่อสิ่งที่ท่านรักทุ่มเทเงินลงไปเพื่อสิ่งที่รัก มากเป็นพิเศษด้วยในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับบางคนก็พอใจบางคนมีความสุขบางคนทำแล้วไม่หวังผลตอบแทนคือเสียเท่าไหร่ก็ได้ขอให้ได้ทำมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่สามคือเรื่องของความรักเส้นทางความรักจะเป็นอย่างไร สำหรับชาวราศีมังกรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นราชา เหรียญนะครับ ชาวราศีมังกรประเด็นความรักนะครับสุภาพบุรุษจะเป็นคนที่สุขุมลุ่มลึกในเรื่องของความรักครอบครัวเป็นผู้บริหารที่ดีทั้งเรื่องงานด้วยการเงินด้วยและการดูแลครอบครัวด้วยนะครับสำหรับใครที่มีพ่อบ้านแบบนี้สบายใจได้แปดอย่างนะครับคือดูแลงานด้วยดูแลครอบครัวดูแลทุกอย่างภายในครอบครัวเด่นด้วยนะครับนั่นคือลักษณะของความเป็นคนพิเศษชาวราศีมังกรที่เป็นสุภาพบุรุษที่จะให้ค่ากับคำว่าความรักครอบครัวมากเป็นพิเศษและมีโอกาสที่จะรักษาครอบครัวให้อบอุ่นเข้าใจและก็มีความมั่นคงต่อไปได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นสุภาพสตรีนะครับราชินี ดาบนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับสุภาพสตรีชาวราศีมังกรก็ค่อนข้างจะใจร้อนนิดหนึ่งในเรื่องประเด็นความรักในช่วงเดือน กันยายนนี้นะครับอาจจะคิดเล็กคิดน้อยหรือว่ามีเรื่องอะไรบางอย่างเข้ามาเครียดต้องตัดสินใจต้องเลือกต้องทำอะไรบางอย่างเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ลดลดความ เขาเรียกว่าความเอาแต่ใจตัวเองลงบ้างก็จะเป็นผลดีนะครับอย่าใจร้อนจนเกินไปจะทำอะไรคิดหน้าคิดหลังบ้างนะครับหรือไม่จะเลือกอะไรต่อไปในอนาคตเกี่ยวกับความรักครอบครัวขอให้ยึดมั่นในเหตุผลด้วยนะครับอย่าใจร้อนอย่างเดียวนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องความรักนะครับมีแฮงแมนมาด้วยนะครับนี่เป็นข้อที่ควรระวัง สำหรับความรักและครอบครัวนะครับอาจจะมีเหตุการณ์ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่ง มากเป็นพิเศษด้วยนะครับคือพลิกพลิกชีวิตนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีการจบสิ้นในกระบวนการบางอย่างเกี่ยวกับความรักเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับค่อนข้างจะรวดเร็วแบบคาดคิดไม่ถึงก็เป็นไปได้นะครับนี่อาจจะเป็นอุปสรรค แต่บางคนก็คิดว่านี่เป็นการเริ่มต้นใหม่ได้นะครับคือเปลี่ยนชีวิตอะไรที่มันคาราคาซังกันมานานๆนะครับมีช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจที่รวดเร็วขึ้นมาด้วยเพื่อที่จะยกอะไรเข้าไป ยกอะไรออกจากอกแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญไม่น้อยเกี่ยวกับความรักของคนราศีมังกรในเดือนกันยายนนี้นะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องของอุปสรรคสุขภาพแนวทางชีวิตการแก้ไขปัญหา มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในส่วนนี้คือเดทนะครับอ่าเดทเป็นปัญหาเป็นเรื่องของสุขภาพที่ ต้องดูแล ท่านอาจจะมีเรื่องต้องจำเป็นเข้าโรงพยาบาลเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาด้วยนะครับก็ฝากไว้ดูแลต้องระมัดระวังนะครับคือจะมากจะน้อยไม่ต้องลงรายละเอียดว่าเป็นอะไรขนาดไหนขอให้ใช้ความระมัดระวังดูแลสุขภาพระวังไว้ก่อนดีที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ในภาพรวมๆนะครับคือสิ่งนี้ต้องระวัง ในอีกมุมหนึ่งนะครับคือกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานสิ้นสุดปัญหาสิ้นสุดเรื่องราวที่ไม่ดีหรือว่าจบอะไรบางอย่างไปด้วยในช่วงเวลานี้นะครับภาระหน้าที่หรือว่าอะไรที่เรารู้สึกแบกรับมานานๆก็สามารถที่จะยุติตรงนั้นได้นะครับแล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ดีถ้าเป็นหน้าที่การงานท่านก็จะจบภาระตรงนี้แล้วก็เริ่มต้นสร้างโอกาสใหม่ๆดีขึ้นร่ำรวยมั่นคงต่อไปในอนาคตนั่นคือมองในด้านที่เป็นบวกแต่อย่างไรก็ตามนะครับถึงจะมีสิ่งใดก็ตามก็อย่ามองข้ามเรื่องของสุขภาพนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองในเรื่องของการแก้ไขแนวทางชีวิตนะครับเป็นชาริออต มีดวงของนักเดินทาง มีดวงของคนที่จะต้องเดินทางไกลๆมาด้วยนะครับนี่คือโอกาสของท่านในช่วงรอยต่อเดือนกันยายนต่อตุลาคม อาจจะเดินทางไกลไปอยู่ที่ใหม่ไปอยู่ต่างจังหวัดไปต่างประเทศเรื่องของการงานด้วยนะครับเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานต้องเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ตลอดในช่วงนี้นะครับพลิกชีวิตเดินหน้าต่อไปได้หรือบางคนก็ศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมด้วยนะครับในช่วงเดือนกันยายนมุ่งมั่นเดินหน้าท้าทายปัญหาโอกาสต่างๆก็จะตามมาครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามในเรื่องของการแก้ไขปัญหาและแนวทางชีวิตนะครับเป็น Emperor นะครับ Emperor คือจุดดีเด่นมาก ท่านจะประสบความสำเร็จในเส้นทางของการงานอย่างมากเป็นพิเศษในเรื่องของการงานมีตำแหน่งใหญ่โตขึ้น มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาพลิกชีวิตผ่านปัญหาผ่านวิกฤตได้ดีมาก ได้มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อด้วยนะครับจะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จมีบารมีมีคนยอมรับ มากทีเดียวนะครับและก็ท่านมีโอกาสที่จะรวย อย่างมั่นคงนะครับคือรับทรัพย์จำนวนมากๆเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้บริหารระดับใหญ่โตขึ้นมาด้วยในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับนี่คือโอกาสที่ดี สำหรับคนที่รอคนรักที่เป็นชาวต่างชาตินะครับสุภาพสตรีชาวราศีมังกรนะครับที่รอคอยคนรักชาวต่างชาติมีโอกาสจะสมหวังนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับนี่คือแนวโน้มโอกาสการพลิกชีวิตก้าวสู่ความมั่นคงสำเร็จได้มีชื่อเสียงมีอนาคตที่สดใสนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสาม เพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับชาวราศีมังกรนะครับเป็นราชาถ้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของปัญหาบางครั้งบางช่วงบางเวลานะครับท่านอาจจะรู้สึกว่ากำลังเหนื่อยกำลังท้อแท้เหมือนจะหมดกำลังใจ แต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านมีทางออกสร้างแรงจูงใจให้ได้มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือขอคำแนะนำที่ดีๆท่านจะผ่านวิกฤตได้นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในราศีมังกรในเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเส้นทางการงานท่านจะเด่นเป็นพิเศษไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวด้วยนะครับมีโอกาสที่จะได้ย้ายงานเปลี่ยนแปลงงานเดินหน้าต่อไปแม้ว่าท่านจะรู้สึกว่ามีเรื่องต้องแก้ไขมีเรื่องต้องจัดการอยู่ตลอดเวลานะครับความเข้มแข็งความรู้ความสามารถประสบการณ์ก็เป็นส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ท่านเติบโตต่อไปมั่นคงขึ้นนะครับและก็งานจ็อบงานฟรีแลนซ์อาชีพส่วนตัวก็จะเด่นตามมาด้วยนะครับเป็นที่มาของความมั่นคงรวยได้เหมือนกันนะครับส่วนเส้นทางการเงินนะครับมีโอกาสที่จะรับทรัพย์ก้อนใหญ่ การติดต่องานการเจรจาการค้าขายการทำธุรกิจต่างๆการขอความช่วยเหลือเรื่องของงานและการเงินควบคู่กันไปด้วยท่านจะได้รับผลสำเร็จที่ดีมากได้เงินก้อนใหญ่มาใช้จ่ายมาบริหารมาลงทุนมาจัดการต่างๆต่อไปได้ดีไม่น้อยนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับท่านอาจจะเป็นคนที่ ใช้จ่ายเพื่อสิ่งที่ท่านรักคนที่ท่านรักมากเป็นพิเศษด้วยนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับส่วนประเด็นความรักนะครับมีสองสถานการณ์ที่ต้องพิจารณานะครับ ครอบครัวสำหรับชาวราศีมังกรที่เป็นสุภาพบุรุษยังรักษาได้มั่นคงได้มั่นคงต่อไปเพราะว่าในความเป็นผู้บริหารเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้นำที่ใจเย็นใจดีนะครับใครที่มีพ่อบ้านแม่เรือนเป็นชาวราศีมังกรก็ อยู่ในเกมนี้นะครับพ่อบ้านใจเย็นนะครับมีโอกาสดีที่จะมีความมั่นคงเข้มแข็งร่ำรวยต่อไปได้นะครับแต่ว่าสุภาพสตรีชาว ราศีมังกรในประเด็นความรักต้องระวังปัญหาความขัดแย้งปัญหาความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้ามาค่อนข้างรวดเร็วเป็นพิเศษด้วยพลิกชีวิตได้ตัดสินใจอะไรในช่วงเดือนกันยายนขอให้รอบคอบเป็นพิเศษด้วยนะครับ ส่วนเรื่องที่สี่ในเรื่องของอุปสรรคสุขภาพการแก้ไขปัญหานะครับเรื่องสุขภาพต้องระวังเป็นพิเศษนะครับแม้ว่าดวงจะเด่นเรื่องงานเรื่องเงินหรืออะไรก็ตามนะครับสุขภาพอย่ามองข้ามนะครับส่วนเรื่องของการงานมีการย้ายงานมีการเปลี่ยนแปลงงานหรือไม่ก็สิ้นสุดบางอย่างที่เป็นเรื่องไม่ดีเริ่มต้นโอกาสใหม่ได้ดีขึ้นได้ดีมากๆนะครับท่านจะมีการเดินทางไกลๆไปรับงานแห่งใหม่ตำแหน่งใหม่ใหญ่โตขึ้นกว่าเดิมมีโอกาสผ่านวิกฤตผ่านสถานการณ์ที่ไม่ดีให้กลับมาโดดเด่นมั่นคงมีชื่อเสียงมีเกียรติยศรุ่งเรืองมากตำแหน่งใหญ่โต สุดๆนะครับตามโอกาสนะครับตามความรู้ความสามารถตามสายงานของแต่ละคนนะครับไม่ใช่ว่าแต่ละคนจะเหมือนกันทุกคนนะครับแต่ว่าโอกาสด้านนี้ดีมากนะครับนอกจากนี้รวยนะครับรวยมากๆด้วยรับทรัพย์จำนวนมากมั่นคงอย่างมากและก็สุภาพสตรีที่รอคนรักเป็นชาวต่างชาตินะครับพี่น้องชาวราศีมังกรมีโอกาสจะสมหวังด้วยนะครับมั่นคงร่ำรวยต่อไปแม้ว่าบางทีท่านอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับเหตุการณ์กับสถานการณ์บางอย่างนะครับมีโอกาสผ่านพ้นปัญหาได้พบกับโอกาสใหม่ๆพบกับแนวทางที่ดีขึ้นรุ่งเรืองขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับอย่ามองข้ามสองจุดสุขภาพและก็ความใจร้อนของปัญหาครอบครัวสำหรับท่านสุภาพสตรีนะครับอาจจะมีปัญหาได้ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ เอาละครับหมอฮักพยากรณ์ดวงพี่น้องชาวราศีมังกรในเดือน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาพอสมควรนะครับอาจจะไม่ได้ละเอียดทั้งหมดทุกเรื่องตามที่ต้องการนะครับแต่ว่าก็เล่าสู่กันฟังเป็นทางคร่าวๆเป็นแนวทางกว้างๆสำหรับท่านที่เข้ามาดูนะครับก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยดูเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ สู้ต่อไปอดทนและก็ขอให้สมหวังนะครับเลือกเอาสิ่งที่ดีเป็นแนวทางนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับลาไปก่อนขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆผ่านอุปสรรคให้ได้ก้าวสู่ความมั่นคงสำเร็จสมหวังรุ่งเรืองร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ